สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 675 ค่ะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 5 เดือนธันวาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ พี่ๆโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปกับพี่ๆขาน้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้าฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมา 2 รอบจ้ะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขารายการที่ 1 ของเย็นวันศุกร์จ้ะหลวงปู่ทวดบัวข้างนะคะ ปี 20จ้ะหลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดบัวข้างจ้ะรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อมุมจ้ะหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะ ปี 17 ค่ะพี่ๆขา ศรีสะเกษนะคะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จเก่าจ้ะสมเด็จเก่ารายการที่ 3 นะคะ ด้านหลังรศ2404 นะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระนางกวักนะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะพระนางกวักนะคะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆขารายการที่ 4 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 จ้ะรายการที่ 5 พ่อท่านน้ำวัดดอนศาลานะคะพ่อท่านน้ำวัดดอนศาลาจ้ะหลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเหรียญมีคราบการใช้งานนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 หลวงปู่เอี่ยมหลังยัน 5 นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ๆขาหลังยัน 5จ้ะปี 2469 นะคะ หลวงปู่เอี่ยมรายการที่ 6จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะหลวงปู่ทวดปี 05ค่ะพี่ขาหลังเตารีดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6นะคะรายการที่6สมเด็จพิมพ์เส้นได้จ้ะ เนื้อออกสีเหลืองๆนะคะพี่ๆขารายการที่8จ้ะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ รายการที่8จ้ะต่อไปเป็นรายการที่9กับพี่ๆค่ะรายการที่9เป็นรูปหล่อพระศิวลีนะคะรูปหล่อพระศิวลีค่ะรายการที่9ค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่10นะคะรายการที่10เป็นพระพิฆเนศค่ะรูปหล่อพระพิฆเนศนะคะหล่อโบราณค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ รายการที่10ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะพี่ๆค่ะ11เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการที่11ค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ12หลวงปู่ทิมจ้ะหลวงปู่ทิมมีตอกโค้ดนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะจังหวัดระยองนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่12จ้ะต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆค่ะ13เป็นลิงนะคะ เป็นลิงหล่อนะคะพี่ๆค่ะลิงหล่อโบราณค่ะน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ รายการที่13จ้ะต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14หลวงปู่ทวดฐานบัวจ้ะ หลวงปู่ทวดฐานบัวรายการที่14นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมปี32จากวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมจ้ะรายการต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16หลวงพ่อพรค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ ปี14ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะ รายการที่16จ้ะต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่17ค่ะต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18เป็นพระถ้ำเสือจ้ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะพระถ้ำเสือเนื้อดินค่ะพี่ๆค่ะรายการที่18จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ 19 พระท่ากระดานค่ะพี่ๆขาพระท่ากระดานรายการที่ 19 นะคะ200 บาทค่ะพี่ๆค่ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะถ้าพี่ๆรับ2รายการ300 บาทจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะพี่ๆขามีเลี่ยมขอบข้างนะคะพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะรายการที่ 20 นะคะพี่ๆขา จ้ะ200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆขา โอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง 20 รายการค่ะพี่ๆขาพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ